I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สไตล์ฟันไดส์ซื้อช้าเรือหงปืนไก่เปิดศึกสงครามล่ากองหลัง 60 ล้านในศึกลาลีกาสเปน สื่อระบุนะครับ4ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์อังกฤษพร้อมรุกคืบยื่นข้อเสนอล่าตัวนักเตะคนเดียวกันแบบเต็มตัวแล้วหลังไปให้ความสนใจในตัวของเซ็นเตอร์ฮาล์ฟฟอร์มแกร่งรายหนึ่งของศึกลาลีกาสเปนที่ค่าตัวสูงระดับไม่ต่ำกว่า 60 ล้าน เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ตีข่าวรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็น4ทีมชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกที่เปิดศึกสงครามใหญ่เลยนะครับพร้อมกันในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังดันไปแอบปิ้งดิโก้คาร์ลอสปราการหลังตัวแก่งของเซบีย่าในศึกลาลีกาสเปนแบบไม่ได้นัดหมาย โดยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้พิจารณาอย่างจริงจังแน่นอนในอีกไม่ช้า โดยดาวเตะวัย 27 ปีนะครับคือแข้งที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในศึกลาลีกาสเปนในชั่วโมงนี้เลยโดยเคยมีข่าวกับหงส์แดงและเรือใบสีฟ้ามาได้สักพักแล้วนะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกับสเปอร์จะเป็นอีก2ทีมที่พร้อมร่วมวงไล่ล่าตัวด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากชอบในสไตล์การเล่นของเจ้าตัวที่นอกเหนือจากจะแข็งแกร่งในเกมรับแล้วก็ยังสามารถจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำและมีทักษะในการขึ้นเกมจากแนวรับ ทีนี้นะครับเป็นที่คาดการณ์กันว่าค่าตัวของคาร์ลอสนั้นจะอยู่ในเรทที่ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านยูโร โดยนอกเหนือจากทีมในอังกฤษแล้วก็ยังมีทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะฮะโอ้โห สไตล์การเล่นก็คล้ายคลึงกับเวอร์จิล ฟานไดค์นะฮะแข็งแกร่งนิ่งจ่ายบอลแม่นยำลูกกลางอากาศเยี่ยม ราชาสนามซ้อมแชร์ตัวละครลับหงแดงตอนซ้อมโหดยิ่งกว่ามาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนเสียอีก แข้งซีเนียร์หงแดงหนึ่งรายนะครับเปิดเผยชื่อของเพื่อนร่วมทีมที่ตนรู้สึกหวาดกลัวที่สุดในสนามฝึกซ้อมเนื่องด้วยลีลาร้ายกาจและยิงคมกริบแต่เจ้าตัวกลับไม่ค่อยได้รับการลงสนามเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ ผู้รักษาประตูมือ3นะครับนั่นก็คือแอนดี้โลโนกานของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดปากเปิดเผยความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ลีกเมืองผู้ดีในซีซั่นนี้โดยระบุว่าตนโชคดีที่มีโอกาสลงฝึกซ้อมร่วมกับแข้งชั้นยอดหลายๆคนแต่ถ้าว่ามีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่ตนสามารถพูดได้เลยว่ามีพรสวรรค์โหดมากๆทั้งในเรื่องลูกตั้งเตะและการยิงประตูซึ่งแข้งที่ตนรู้สึกหวาดกลัวที่สุดในด่านวัย 36 ปีที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับหงส์แดงเลยสักนัดนะครับแต่ก็เป็นคนที่ฝึกซ้อมร่วมกับอาริซงเบเกอร์และอาเรียนอยู่ตลอดกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เอาจริงๆแล้วนะครับมันไม่มีนักเตะคนไหนเลยที่ผมรู้สึกแปลกใจในฝีเท้าเพราะผมรู้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าพวกเขาเหนือมนุษย์กันเกือบทุกๆคน แต่มันมีอยู่คนหนึ่งที่ผมไม่ชอบเผชิญหน้าด้วยเลยสักนิดเดียวคนคนนั้นก็คือเชอร์ดันชากิลีเวลาเขาตัดสินใจยิงเขาสามารถทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการด้วยเท้าซ้ายของเขานั่นเองผมภาวนาเสมอตอนที่เราแบ่งทีมเตะฝั่งละ5คนได้โปรดเถอะขอให้ผมอยู่ฝั่งเดียวกันกับเขา เพราะถ้าหากเขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามผมเขาคือพ่อมดน้อยที่ร้ายกาจในการจบสกอร์อย่างแท้จริงแอนดี้โรโนแกนร้ายยาวนะครับ แต่นี้เชอร์ดันเชอร์กิลีนะฮะก็ไม่ค่อยได้โอกาสได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บและพอหายจากการบาดเจ็บมาก็ไม่ได้ถูกใช้งานนะฮะ รออีกนิดมือกลางลิเวอร์พูลเชื่อเคเฮเลอร์ต้องเสริมกระดูกก่อนค่อยแย่งตำแหน่งตัวจริงอาริชอน อาดีโลโนแกนนะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลล่าสุดเชื่อมั่นว่าคาเฮคิมเคเฮเลอร์นายทวารดาวรุ่งมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมได้ในอนาคตแต่เขาต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่านี้เสียก่อนจากการให้สัมภาษณ์กับทางลิเวอร์พูลเอโคเมื่อกลางวัย 21 ปีนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงทั้งสิ้น 4 นัดซึ่งทั้งหมดเป็นเกมฟุตบอลถ้วยซึ่งทางโลโนแกนก็เชื่อว่าดาวรุ่งรุ่นน้องรายนี้ยังมีอนาคตกับทีมและอาจจะต้องรอโอกาสเสียก่อนเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมและเป็นนายทวารรุ่นใหม่สำหรับผมนั้นมันแก่ไปแล้วแต่เขาเร็วมากๆเขาเหลือเชื่อเขาเหมือนกับได้มิดฟิลด์ตัวกลางที่มีบอลอยู่กับเท้าแต่เขาก็สามารถโชว์ฟอร์ม super save และมีความกล้าหาญ สิ่งเดียวที่เขายังขาดไปก็คือการลงสนามโดยจอห์น อัชเบิร์ต แจ็ค โรบินสันและผมเราทั้งหมดต่างพูดถึงเรื่องนี้กันเขายังไม่มีประสบการณ์มากนักแต่ผมก็รู้จักผู้รักษาประตูหลายคนที่มีประสบการณ์แต่ไม่เก่งเท่าเขามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่เขาต้องการลงสนามผมคิดว่าแผนของเขาก็คือการออกไปเล่นกับทีมอื่นด้วยการยืมตัวเสียก่อนเพราะไม่มีใครสามารถแย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากอาริซงเบเกอร์ได้ในตอนนี้เลยนะฮะ เฮนเดอร์ชมพ่อหมีคนสำคัญของหงส์แดงเชิดชูโกที่ดีที่สุดของโลก จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมากล่าวชื่นชมอาริสันเบเกอร์นายประตูชาวบราซิลว่ามีความสำคัญมากกับหงส์แดงและยังเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้อีกด้วย อาริสันเบเกอร์นะครับเหมือนจิ๊กซอว์สำคัญที่ยกระดับให้กับลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่กวาดแชมป์มามากมายในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มต้นพูดถึงอาริสันเบเกอร์ยังไงดีนะแต่ถ้าให้คำจำกัดความกับเขาเขาคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้อย่างแน่นอนแฮนเดอร์สันกล่าว ที่บอกไปแบบนี้ไม่ใช่เพราะผมอยู่ในทีมเดียวกันกับเขานะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการมีเขาอยู่ภายในทีมมันสำคัญมากต่อทีมจริงๆ ทั้งเรื่องการเซฟลูกยากๆ การจัดการเกมรับ ไปจนถึงการออกบอลให้กับแนวรุกเล่นต่อแบบได้เปรียบ นี่คือสิ่งที่นักเตะในระดับโลกที่เขาทำกัน เขาเล่นในตำแหน่งที่ยาก เขาแบกความรับผิดชอบสูงสุดได้อย่างผ่อนคลาย และมั่นใจมากจนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมยังสร้างบรรยากาศดีๆให้กับเพื่อนร่วมทีม ภายในห้องแต่งตัวตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก ฝีเท้าโดนใจลิเวอร์พูลเล็ง2แข้งเสริมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวกำลังเล็งคว้าตัว2ดาวเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพหลังมีการเช็คฟอร์มอย่างต่อเนื่อง รายงานนี้มาจาก 90 มิลนะครับและสปอร์ตตีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังจับตามองเวสตันแมคคานีกองกลางดีกรีทีมชาติสหรัฐอเมริกาของราชันสีน้ำเงินชาลเก้04และนิกส์ไบรตันบลูเจอร์ปีกดาวรุ่งฟอร์มแรงของฮอฟเฟนไฮม์ชุดเยาวชนมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้ สำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะครับแม้เพิ่งพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019 ถึง 2020 มาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับแต่เชื่อกันว่าเขากำลังเล็งเสริมทัพในบางตำแหน่งโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางที่ปัจจุบันเจมส์มิลเนอร์กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันอายุ 34 และ 30 ปีตามลำดับส่วนนาบีเกต้าก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ ทั้งนี้นะครับรายงานข่าวล่าสุด 90 Min ระบุว่าแมคเคนนี่ในวัย 21 ปีคือนักเตะที่หงส์แดงกำลังจับตามองและส่งแมวมองนะฮะไปเช็คฟอร์มดูฟอร์มนักเตะคนนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วโดยฤดูกาลนี้นะครับเขาลงเล่นให้กับชาลเก้04 ไป 28 นัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งซัดไปถึง 3 ประตูแต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเพราะมีเอเวอร์ตันก็สนใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับขณะที่สปอร์ตนะครับสื่อในเยอรมนีก็ระบุว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่สนใจในตัวนิกส์ไบรเทนบลูเชอร์แข้งดาวรุ่งวัย 17 ปีเท่านั้นเองของฮอฟเฟนไฮม์ที่ได้รับฉายาว่าเป็นนิวอาร์เยน โรบเบนเนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับอาร์เยน โรบเบนอดีตปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ถนัดเท้าซ้ายแต่ชอบเล่นเป็นปีกขวานะครับเพื่อลากตัดเข้าไปข้างในยิงประตูนะฮะกาลีลาสไตล์คล้ายกับอาร์เยน โรบเบนนั่นเองนะครับ นี่คือ 2 คนนะฮะซึ่งเป็นนักเตะแห่งอนาคตเลยนะครับมีอายุไม่เยอะนะฮะโดยแมคเคนนี่ในวัย 21 ปีเท่านั้นเองของชาลเก้04ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนิกส์ไบรเทนสบูเชอร์นะฮะโดยเป็นแข้งวัย 17 ปีนะครับก็ส่งแมวมองไปดูฟอร์มแล้วนะครับหลายต่อหลายครั้งนี่ก็เป็นการเสริมทัพของ JK นะครับต้องอายุน้อยและใช้งานนานๆและเป็นนักเตะที่กำลังห้าวนะฮะก็รอดูต่อไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสำหรับ2คนนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะประจำวันที่ 3 สิงหาคม ซึ่งเป็นรอบเช้านะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลกับช่องแฟนพันธุ์แท้ The Kop นะฮะมี 2 ช่องนะฮะชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนพันธุ์แท้ The Kop ทำไมถึงมี 2 ช่องนะครับ เนื่องจากข่าวลิเวอร์พูลเยอะเหลือเกิน ก็เลยแบ่งมาเป็น 2 ช่องนะครับ เพื่อให้ได้ติดตามแฟนๆก็ติดตามควบกันเลยนะครับ จะได้รับข่าวสารทั้งเช้าเช้าเย็น แบบเต็มอิ่มจุใจนะฮะ ถ้าใครเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้และคลั่งไคล้ชนิดบ้าคลั่งนะฮะ ก็เชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ได้เลยนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Need that story I used to hear to run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your